แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์เนาะ
ใช่ถ้าใคร
หนึ่งบินต่อหนึ่งแผ่น
ต่อหนึ่งแผ่น
อ๋อโอเค
หยอดเลยเนาะ
หยอดเลยหยอด
เป็นหยังต้องไอพร้อม
อันนี้น่าจะเป็น FC ส่งมาเอง
อ๋อ มีของ FC ส่งมาเองด้วยก็ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นแผ่นทองใหญ่
อ๋อ FC ส่งมาเองก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมี FC ส่งมาเองด้วย
อ๋อ นะครับผมใครที่ไม่สะดวกก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับผมเนาะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนต์อมนะครับ ทุก ๆ ผลิตภัณฑ์หนึ่งบิลต่อหนึ่งแผ่นทองนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเขาจะเขียนให้แล้วจะเอามาบรรจุให้นะครับผมนะครับ
ใช่
รอบก้อนนี่ลุงพลแล้วก็มาบรรจุให้แล้ว อันนี้วันพุธกลางคืน
ใช่ พูดกลางคืนเหรอ
อยู่ที่ใครพุธกลางคืน
นี่ไง
วิววิว
นี่ นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่
เอาไว้ก่อน
นี่เห็นไหมนี่นี่
ส่วนของชิกาตี
ตอนนี้ก็นำแผ่นทองเนาะแอดมินนำแผ่นทองมาใส่
มีอยู่อยู่ที่พี่ก็มี อยู่ที่พี่ก็มี อยู่ที่พี่ที่ FC เขาเขาแจ้งไปทางพี่
อันนี้วันอะไรชิด ทางด้านฝั่งนี้วันอะไร
วันเสาร์กับวันพุธกลางคืน
นี่วันพุธกลางคืนเนาะ
วันเสาร์กับวันพุธกลางคืน
อันนี้พุธกลางคืน อันนี้พุธกลางคืน โอ้พันสี่หยอด
วันพุธกลางคืนก็
อ่ารีบรีบรีบหน่อยนะครับผม FC เพราะว่าตอนนี้เขาก็เริ่มปั้นมาได้
ใช่
ปั้นได้สองตนแล้วนะก็เนาะว่าผู้ใดรีบๆสร้างสินค้าได้ครับผมซื้อสบู่ซื้อสบู่หนึ่งก้อนเอดมินก็จะเขียนให้นะครับผม
อือฮึ
อืม
นะครับหนึ่งบิลต่อหนึ่งแผ่นทองนะครับ
ต่อไป เธอไอ้มืดถือกล่อง้เปล่านะ
โอ นี่ค่ะ
ถือกองปลาแม่เหมือด
ไปแล้วพี่น้อง
ถือเฮ็ดหยังคือบ่วางไว้นี้
โอ้เพื่อนนี่แม่ ฮะ
จะถือไปนำอยู่ติ
เออเอาว่างไว้ตัว
เอาเอาตัวนี้ดีกว่า
เออ เอาตาเอาตาอันที่มีมันตัว
จ้ะ
ต่อไปวันอะไรพี่ชิด
วัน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 อังคารกับวันศุกร์
เออ
เออ วันอังคารกับวันศุกร์อยู่ด้วยกัน
นี่
ฝั่งนี้อังคาร ฝั่งโน้นศุกร์
อังคารอยู่ไหนคะ
โอ้นี่ไงเราเจอวันศุกร์ของเราแล้วทุกคน
นี่ฝั่งนี้อังคาร ฝั่งนี้อังคาร
นี่ค่ะ วันศุกร์นะคะ
อังคารนะถือ
ฝั่งโน้นศุกร์
นี่วันศุกร์ ฝั่งนี้วันอังคาร
วันอังคา ร
นะครับ ก็ตอนนี้เราก็เริ่มบรรจุแผ่นทองแล้วนะครับ FC นะ
วันอังคนเกิดวันอังคารเยอะเนาะ อืมจริงคนเกิดวันอังคารเยอะ
วันเดียวกันกับพ่อใหญ่พล
โอ
อืมวัน
้
นี่วันพ่อใหญ่พล
อังคาร
ตอนพ่อใหญ่พล
เอ้า
แต่ว่าพี่
อันนี้วันพ่อใหญ่พล
อันนี้วันอังคารนี้ก็จะเป็นพี่นาที
อันนั้นวันคอย เอ้า
พี่นาทีเป็นคนจองนะเจ้า
บอก
อืม
เอ่อนาคบริวารตัวนี้พี่นาทีเป็นคนจอง
อืม
อ๋อ
อืมวันอังคาร
วันอังคารเยอะเนาะ
อืม
อ่ะวันอังคารนะคะ
วันอังคารเยอะนะ เออเกิดหลายแท้วันอังคารนี่พวกเจ้าเนี่ย
คู่อยู่กับวันศุกร์
FC
อืม
ต่อไปวันศุกร์นะคะ
วันศุกร์
เฮ้
วันศุกร์อยู่ไหน
โอ้วันวันศุกร์ก็เยอะ
งานเรียนไหมคนเกิดวันศุกร์เยอะมาก
อืมวันศุกร์ก็เยอะ
อันนี้คือเราใส่ไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่
นี่นะคะ
ค่ะ
ลุงลุงใส่ไปแล้วรอบหนึ่งนะ
อืม
ใส่ไปแล้วรอบหนึ่ง
วันศุกร์
อืม
รอบ
แผ่นทองของ FC ที่ส่งมา
ตอนนี้ก็มีมาเรื่อยๆ ไม่ได้ส่งมา
ฮะ
แอดมินสั่งผลิตภัณฑ์
เราเขียนให้
อ๋อ
เราเขียนให้
ลูกค้าก็แจ้งชื่อแล้วก็
จ้า
แจ้งชื่อแล้วก็วันเกิด
วัน
อื
แค่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมหนึ่งบิลต่อหนึ่งสิทธิ์
หนึ่งสิทธิ์
เออ ก็นี่แหละหนึ่งบิลต่อหนึ่งสิทธิ์ก็เนี่ยแจ้งแอดมินมาแอดมินเขาก็เขียนไว้ให้เนี่ย
อืม
แยกใส่กล่องไว้ให้ ใครเกิดวันไหนนะครับ
มันสุกบ่นี่
ฮะ
มันสุกบ่นี่
วันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์
นี่เหลืองๆนี่คือว่ายัดใส่นี่
เออ
นี่แม่เหลืองๆคือกันเลยนี่ สุกคือกันนี่ก็ได้
สุกร์คือกัน
อ๋อมะม่วงสุกบ่ ต่อไปวันอะไร
เฮ้เห็นแต่คอยเกิดวันศุกร์ก็จะยัดคอยลงไปเนาะ
มาวัน วัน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 จันทร์กับวันพุธกลางวัน
เอาไปวันจันทร์กับวันพุธไป
โอ้ยวันจันทร์กับวันพุธกลางวันนี้บ้านเก็บเสร็จแล้วนะครับ
โอ
ผมเหลือลงสีได้บาทที่นี่แหละ
้ ขาปั้น
เร็ว
มันปั่น
เก็บเสร็จ
มาก
เก็บเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ว่าในเก็บดีถ้ายังไม่เสร็จดี
แล้ว สวยงาม อืม
โอ้โหสวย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 
การเดินตัว
สวยสวยเลยเนาะ
โอ้เก็บเก็บนะ
ว้าวสวยมากเลยพี่น้อง
สวย
ดู
สวยจังเลยจนจะคำเรา
นี่นะคะ สวย
นี่องค์แรกที่เขาขึ้นเลย
โอ้โห ดูนะคะ
อันนี้อันนี้
เกล็ด
เราจำได้แต่ซุ้มประตูของเรานี่แหละ
เออ
วันไหนเนี่ย
อันนี้วันพุธ
วันพุธ
อันนั้นวันจันทร์
วันพุธ
อืมอันนี้อันนี้วันพุธนี่เป็นของพี่นะ
จ้ะ
ที่เป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
โอ
พี่
สร้าง้นะครับผม
เจ้าภาพวันพุธ
ครับ
โอ
เจ้าเกิดวันพุธบ่
วันพุธ
้
วันพุธกลางวันครับผม
ว่าสันติ
อืม
แม่นครับเฮ็ดก้อนหมูเลยกำชับสร้างได้ต้องขึ้นแล้วก้อนหมูเลย
เออ
เออขึ้นโค้งกับขึ้นก้อนหมู ปั้นเก๊กกับปั้นก้อนหมูแต่มันบอกว่าสิพ่นสีที่หลังหมูนะ
เออ เออ
หืมกำลังจะบอกพอดีเลย
อุ๊ยแต่ว่าช่างโค้กเกิดวันเสาร์นะ เกิดวันเดียวกับเรา
โอ
ก็เลย้เฮ็ดพิเศษแน่บ่อาปาก
เออ โอ
เอออิ่มดิบ
อิ่มทิพย์
้
วันยังปะเนี่ย
อ่าวันจันทร์
นั่นไง
วันจันทร์ วันจันทร์ค่ะ
อืมการเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามมากเลย
อันนี้อันนี้อันนี้แอดเตอร์เกิดวันจันทร์อุ้ยกูกับเจ้าเลยเนาะ
ใช่ เขาเรียกว่าซุ้มประตูแห่งความสำเร็จอืม
จุ๊บพ่อ แอดเตอร์เกิดวันจันทร์เลย
อืม
วันจันทร์นะคะ
ค่ะ
อุ๊ยหยอดไปแล้วรอบรอบหนึ่ง
อ่ะ
อืม
อ่าต่อไปวัน
เหลือวันอะไร
เดี๋ยววัน
วันอาทิตย์
อาทิตย์กับวันพฤหัส
กับวันพฤหัส
วันอาทิตย์กับวันพฤหัส
นี่นี่คนเกิดวันอาทิตย์นี่ สีแดงใช่ไหม สีแดง สีแดงวันอาทิตย์
สีแดง ไป
อืม เราชอบสีแดง
งั้นก็
ไป
กับสีม่วงอะ อืม
ระวังด้วยนะ
เออใช่เนาะ เสาร์อาทิตย์ไง
ระวังด้วยนะ
ชอบเหมือนเราเลย สีแดงม่วงพิเศษร้านสีชมพู
บออันนี้ของเขา
โอ้เพิ่นมายอดเองว่ะ
โอ้
โอ้เพิ่นเพิ่นเกิดวันยังอ่ะวันยังอ่ะ
พฤหัสด้วยเหรอ
พฤหัสเลยนะเนาะโอ้
เอา
หัดวันครู
ไป
เพิ่นเกิดวันพฤหัสเลยนะเนาะ
เอาเอาทางนี้ก่อนนะ เอออ่าต่อไปวัน
วันอาทิตย์
อีกวันอาทิตย์วันพฤหัส
เออ เอา
วัน
เอา
เอาวันอาทิตย์อ่ะ
เอามาแม่วันพฤหัสเดี๋ยวหยอดให้แม่
อ่า
ยอดแม่วัน
บอ
อ่า
พฤหัส
บอยังบ่ได้เขียนอยู่
เออ
โอ้ยังไม่ได้เขียน ก็หยอดให้ FC ไง เดี๋ยวให้ FC ก่อน
หยอดให้ FC
อืม
เจอเขียนแล้วก็มายอดเอาต่อ
อันนี้วันวันพฤหัสกับวันอาทิตย์
ใช่
ค่ะ
นี่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
อ่ะก็
ยอดอะแม่
สั่งซื้อสบู่นะคะ
เอายอดนะ
ก็ทางแอดมินก็จะจัด
ทุกๆผลิตภัณฑ์ครับไม่เฉพาะสบู่
ทุกผลิตอ๋อทุกๆเป็นผลิตภัณฑ์เนาะ
อืม
แอดมินก็จะเขียนแผ่นให้กับ
แผ่นทองให้
ท่านนะคะ
เพียงแค่ FC แจ้งมาว่า
เกิดวันไหน
ท่านเกิดวันอะไรนะครับผมหลังจากที่ท่านสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทมโนมเสร็จแล้วนะครับแอดมินก็จะเขียนแผ่นทองให้
อืม ค่ะแล้วก็
แล้วก็จะเอามาบรรจุให้นะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อันนี้คือ
ค่ะ
ไม่ใช่เรามีแค่นี้นะ เราบรรจุไปรอบนึงแล้ว
เออเออเออ
ใช
เออเออ
อื่มลุงพลมาบรรจุให้ไปรอบนึงแล้ว
ได้
อืม
อ่าเรียบร้อยแล
เรียบร้อยค่ะ
ร้อยค่ะ
เรียบร้อย
้ว
เรียบร้อยแล้ว
อนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านด้วยนะคะ
ก็
นะเอาบอก FC ฟ้าวๆซื้อเด้อ
สั่งซื้อ
อ่าฝากซื้ออ่ะอ่ะ
ฟ้าวๆเล็กเด้อ
รีบๆนะคะ สั่งซื้อกันเข้ามา
เออ
เพราะว่าจะเสร็จแล้วนะ
ได้เลยนะคะใช่
ค่ะ
เดี๋ยว
เออ
รีบสั่งรีบซื้อนะคะแอดมินจะได้เขียนแผ่นทองแล้วก็มาบรรจุให้ในองค์บริวารตามวันเกิดนะคะทุกคน
จะปิด
ค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อืม จ้ะเอาเฮ้ย
เราคือเปิดเพลงใส่ข่อย
ไปแล้ว
โอ้โห
ก็คือจบเร็วแท้
แป๊บเดียวแต่เรายังไม่ได้จบ
ข่อยยังบ่ครบอยู่
โอ้ค่อยได้หนึ่งนาทีเองใครก็เห็นปากสับ
เลย
เก็บกล้องเก็บกล้อง
ขึ้นหางแล้วขึ้นหางแล้วนี่ขึ้นหางแล้วฝนเจ้า ฝนตกเบิดมือออกมาบ่ายสองยังตกอยู่
ถ่ายรูปก่อนนะคะ FC ก็สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทุก ๆ ผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถแจ้งที่แอดมินได้เลยนะคะว่าให้เขียนลายเซ็นนะคะค่ะ ชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อนามสกุลใน.